สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP ประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 2 ก็ 6 นะคะ 10 11 12 14 16 18 19 40 41 42 46 48 49 นะ 26 41 42 46 1 8 1 4 แล้วก็ 414 นะคะ จับคู่ก็ 14 41 12 21 26 62 46 64 นะ ต่อไปสามัคคี V 5 กับ 8 7 กับ 0 70 71 75 78 79 01 02 04 05 07 08 นะ 570 082 785 08 082 มี 2 อันเนาะเอา 085 อันหนึ่งเด้อ087 085 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สงสัยมันจะมานี่ละมั่งมันเขียนซ้ำกัน2อันนี่เนาะอย่าลืมเราพัฒนาเฉพาะกิจ VIP มาแนวทางเดียวกันนะคะ 1 นะ อย่าลืม 11 นะคะ สามัคคีกับสามัคคี V เด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ มันชอบออกสลับกันเด้อเรากลัวสามัคคีมันจะมาเข้าจัง โชคดีทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ